สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามากราบพระใหญ่ที่วัดภูมโนรมค่ะ บรรยากาศดีมาก แดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ ชิลที่สุดละค่ะ เห็นน้ำโขงไหมคะไกลๆนะคะ โอ้โห บรรยากาศแบบดีมากนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆไปฝากคุณๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ว่าวันนี้นะคะมีเสื้อรุ่นไหนมานะคะ เดี๋ยวตามไปดูต่อที่ร้านนะคะ รับประกันเลยว่าสวยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณวันนี้นะคะ เอาเสื้อลูกไม้พิงค์ผ้าคอตตอนมานำเสนออีกแล้วค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ไปแล้วก็อย่าเพิ่งบ่นเบื่อนะคะ เพราะว่าอีกหลายๆท่านเลยค่ะที่พลาดสีที่ต้องการหรือว่าพลาดในรอบที่เราเคยลงไปล่าสุดคอ 17 คอ 18 ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยมาจัดใหม่เลยเป็นคอ 19 นะคะ เป็นลายใหม่ สวยไม่แพ้ลายเก่าๆเลยนะคะ แล้วสีที่เอามาเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวบอกคุณสมบัตินิดนึงนะคะ หลายคนก็รู้แล้วเหมือนกัน คือเป็นคอปาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความโปร่งๆตรงคอใช่ไหมคะ การซับในของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะซับเฉพาะ ตั้งแต่อกลงมานะคะทำให้บริเวณนี้ไม่ดูตันจนเกินไปนะคะ แล้วก็แขนเนี่ยจะเป็นแขนตรง3ส่วนแบบนี้ ซิปข้างผ่าด้านข้างนะคะ ซับในเรียบร้อยนะคะ ลายนี้คือสวยน่ารักมาก มีความโปร่งนะคะ เป็นกลมๆเหมือนดอกไม้อะไรสักอย่างเงี้ยน่ารักดีตรงชายคุณดูเห็นไหมคะ ชายก็สวยงามมาก มีความแบบ ดูอ่อนหวานดีนะ แล้วสีที่เราเอามานะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะสีแรกที่คนถามหาเยอะที่สุดตอนนี้เลยนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงนี่ก็เป็นสีที่สวยมากๆเหมือนกันนะคะ สีต่อมาก็คือสี กะปิแบบที่แม่ค้าใส่ อันนี้คนก็ถามหาเยอะเพราะว่าสีกะปิเนี่ยมันจะเป็นสีที่ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ แล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสงานมงคลเลยแหละ เนี่ยใส่กับอะไรก็สวย ใครใส่สีกะปินี่คือสวยอะค่ะ ไม่พลาดนะคะ และสีสุดท้ายก็คือสีดำ สีดำเนี่ยหลายคนก็อยากจะมีติดตู้ไว้ใช่ไหมคะ มีหลากหลายลายแล้วก็อยากจะเอาลายนู้นลายนี้มาบ้าง อันนี้ก็มีสีดำนะคะ มี3สีสวยๆให้คุณได้เลือกนะคะ ส่วนไซส์เราก็จะมีเหมือนเคยนะคะ 38 40 42 44 46 เหมือนเคย สวยเหมือนเคย ใครเคยใส่ไซส์ไหนก็ใส่ไซส์เดิมนะคะ แต่นิดนึงนะคะสำหรับเบอร์ 46 เนี่ยจะมี เขาเรียกว่าลายพิเศษเพิ่มเข้ามา เนื่องจากว่าลายเนี้ยสำหรับ 46 ผ้ามันหมดค่ะ ผ้ามันหมด ก็จะมีลายแบบเนี้ย แต่สีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยลายเขาก็จะมีความแบบเล็กลงนิดนึงนะคะ ก็มีความสวยไม่แพ้กันเลย นี่มันก็จะมีสีม่วงเหมือนกัน มีสีกะปิเหมือนกัน แล้วก็มีสีดำเหมือนกัน แต่แม่ค้า ก็ขอบอกเลยว่า ลายนี้ก็น่ารักนะคะแต่มีเฉพาะเบอร์46เท่านั้นนะคะ ทีนี้ราคารุ่นนี้ก็เหมือนเคยนะคะราคาอยู่ที่990เก็บปลายทาง 1,040ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ1วัน2วันถึงใครใส่เบอร์อะไรหรือว่าชอบสีไหนรีบๆทักมานะคะสินค้าก็มีจำกัดนะคะแล้วก็ฝากไว้สำหรับรุ่นที่คอ17คอ18ก็ยังเหลือบางสีบางเบอร์เหมือนกันนะคะถ้าใครยังติดใจลายพวกนั้นอยู่ลายเหล่านั้นอยู่ก็ทักมาเลยค่ะเดี๋ยวไหมคะหาให้นะคะโอเควันนี้ ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายดูภาพสไลด์ก่อน